กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ตาม 6 ขั้นตอนง่ายๆ อย่างน้อย 20-30 วินาทีนะคะ
วิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด -19 ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก โดยเชื้อโควิด -19 สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ แม้แต่การสัมผัสเชื้อโรคที่อาจจะตกค้างอยู่ในสิ่งของ ก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด -19 จะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านปาก จมูก หรือตาเช่นกัน ยิ่งไปกว่านี้ ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราสามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คน หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธี และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อโรคโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายได้ ถ้าเป็นไปได้ ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร เพียงแค่นี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้แล้ว เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร